อ่าเร็วที่สุดนะคะทุกคนนี่ วันนี้แล้วก็แอบไปถึงไหนแล้วนะคะทุกคนนี่ไงคะ ช่างของเราได้ทำงานกันแล้วนะคะนี่ อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะทุกคนนี่ก่ออิฐของเขาละค่ะนี่ อันไหนที่แบบว่าวางปูนแล้วนะคะ ปูนก็อ่านี่เซ ว่าเขาถนัดอะไรเอ่ยอันแน่อันแน่ ก้มหน้าก้มตายิ้มนะคะ ทุกคนเอา ตักตังของเรานะคะ อ่า เลี้ยวดูอีกต่างหาก อ่าเร็วที่สุดนะคะทุกคนนี่ วันนี้แล้วก็แอบอันนี้เทเทปูนใส่เฉยๆนะคะ นี่เทปูนใส่ แล้วก็นะคะนั่นเทปูนใส่อันนี้เป็นการผสมแล้ว เล็งแล้วเล็งอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่านะคะนี่ เพราะว่ามันเวลาไม่ตรงแล้วมันจะยากเพราะเพราะถ้าปูนมันแห้งนะคะทุกคนนี่ก่ออิฐของเขาละค่ะนี่ อันไหนที่แบบว่าวางปูนแล้วนะคะ ปูนก็ จนจบนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ คอยให้กำลังใจสม่ำเสมอวันนี้นะคะ ก็ต้อง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของเราค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลัง เล็งแล้วเล็งอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่านะคะนี่ เพราะว่ามันเวลาไม่ตรงแล้วมันจะยากเพราะเพราะถ้าปูนมันแห้งนะก็ค่อยๆใส่ไปเพราะว่าถ้าผสมไว้เยอะนะคะ อ่าปูนจะเริ่มแห้งนะคะทุกคนนี่อ่าอันนี้ก็นะคะมาแล้วมาแล้วค่ะใส่น้ำด้วยนะทุกคน ใส่ไปทีละครึ่งนะคะเพราะว่าคนอ่าคนที่ก่อก่ออิฐนะคะมีคนเดียวค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะเราก็มาชมนะคะชมงานค่ะชมงานดูซิว่าช่างของเรานะคะทำงานของเรานะคะ อ่า เลี้ยวดูอีกต่างหาก ก็ค่อยๆใส่ไปเพราะว่าถ้าผสมไว้เยอะนะคะ อ่าปูนจะเริ่มแห้งนะคะทุกคนนี่อ่าอันนี้ก็นะคะมาแล้วมาแล้วผสมปูนนะคะช่วยๆกันทำหลายๆอย่างหลายๆหน้าที่นะคะแล้วก็ รวบรวมกันทำแบ่งหน้าที่กันไปนะคะเพื่อให้งานนั้นออกมาเสร็จ สวัสดีเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะเราก็มาชมนะคะชมงานค่ะชมงานดูซิว่าช่างของเรานะคะทำงาน จมอะไรมุมมามุมมาอย่าจมนะ <laughs> นี่ค่ะทุกคนอ๋อเรามาดูลักษณะของการแบบก่ออิฐนะคะอ่าเร็วที่สุดนะคะทุกคนนี่ วันนี้แล้วก็แอบมาเซ ว่าเขาถนัดอะไรเอ่ยอันแน่อันแน่ ก้มหน้าก้มตายิ้มนะคะทุกคนเอา ตักปาดใหญ่เลยค่ะ ตั้งใจปาดตั้งใจทำนะคะทุกคน เห็นไหมเอ่ย ตั้งใจปาดตั้งใจทำนะตั้งใจนะคะ พอปาดแล้วเราก็ ทำให้ตรงๆนะคะทุกคนปาดปูนออกด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ปาดนะคะปูนก็ไหลออกนะคะทุกคนเราก็ต้องตักนะคะตักทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ตีให้เสมอกันค่ะทุกคน ปาดให้เรียบนะคะเนี่ยของเรานะคะทำไปเรื่อยค่ะทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นประมาณว่าทำให้เท่าๆกันนะคะผสมปูนนะคะช่วยๆกันทำหลายๆอย่างหลายๆหน้าที่นะคะแล้วก็ รวบรวมกันทำแบ่งหน้าที่กันไปนะคะเพื่อให้งานนั้นออกมาเสร็จจนจบนะคะเข้ามาเป็นกำลังใจนะคะคอยให้กำลังใจสม่ำเสมอนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ไว้โอกาสหน้านะคะจะหาคลิปมาให้ใหม่ค่ะ อันนี้เทเทปูนใส่เฉยๆนะคะนี่เทปูนใส่ แล้วก็นะคะนั่นเทปูนใส่อันนี้เป็นการผสมแล้วจะเป็นก้อนเป็นอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนนี่เลยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของเราในวันนี้ ไหลออกนะคะทุกคนเราก็ต้องตักนะคะตักทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ตีให้เสมอกันค่ะทุกคน ปาดให้เรียบนะคะเนี่ยเออเป็นไงล่ะช่างของเรานะคะทุกคน ช่างปาดใหญ่เลยค่ะ ตั้งใจปาดตั้งใจทำนะคะทุกคน เห็นไหมเอ่ย ตั้งใจปาดตั้งใจทำนะคะของเรานะคะ อ่า เลี้ยวดูอีกต่างหาก ช่างของเรานะคะ อ่า เลี้ยวดูอีกต่างหาก ช่างของเรานะคะ อ่า เลี้ยวดูอีกต่างหาก ปาดใหญ่เลยค่ะ ตั้งใจปาดตั้งใจทำนะคะทุกคน เห็นไหมเอ่ย ตั้งใจปาดตั้งใจทำนะไปถึงไหนแล้วนะคะทุกคนนี่ไงคะ ช่างของเราได้ทำงานกันแล้วนะคะนี่ อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำตักปูนก็หล่นนะคะมือไม้อ่อนหมดเลยค่ะทุกคนนี้อ่า อ่า ยิ้มฟันห่างมาเลยค่ะทุกคนนี่ผสมปูนนะคะช่วยๆกันทำหลายๆอย่างหลายๆหน้าที่นะคะแล้วก็ รวบรวมกันทำแบ่งหน้าที่กันไปนะคะ เพื่อให้งานนั้นออกมาเสร็จ เล็งแล้วเล็งอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่านะคะนี่ เพราะว่ามันเวลาไม่ตรงแล้วมันจะยาก เพราะเพราะถ้าปูนมันแห้งเฉยๆนะคะ ยิ้มเฉยๆไม่ได้ดีใจนะคะ ทุกคนยิ้มเฉยๆค่ะ อ่านี่นะคะ แบบตั้งใจปาดใหญ่เลยค่ะ ทุกคนอืมตั้งใจนะคะ เราก็เริ่มทำห้องน้ำนะคะ แบ่งหน้าที่กันเลยค่ะ ทุกคนทำห้องน้ำบ้างนะคะอ่าก่ออิฐนะคะ แล้วก็อ่าเออเป็นไงล่ะช่างของเรานะคะ ทุกคนช่างไปถึงไหนแล้วนะคะ ทุกคนนี่ไงคะช่างของเราได้ทำงานกันแล้วนะคะ นี่อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำอ่าเออเป็นไงล่ะช่างของเรานะคะ ทุกคนช่างอันนี้เทเทปูนใส่เฉยๆนะคะ นี่เทปูนใส่ แล้วก็นะคะนั่นเทปูนใส่อันนี้เป็นการผสมแล้วนะคะ เราก็เริ่มทำห้องน้ำนะคะ แบ่งหน้าที่กันเลยค่ะ ทุกคนทำห้องน้ำบ้างนะคะอ่าก่ออิฐนะคะ แล้วก็เล็งแล้วเล็งอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่านะคะนี่ เพราะว่ามันเวลาไม่ตรงแล้วมันจะยาก เพราะเพราะถ้าปูนมันแห้งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้โอกาสหน้านะคะ จะหาคลิปมาให้ใหม่ค่ะ จมอะไรมุมมามุมมาอย่าจมนะ <laughs> นี่ค่ะทุกคนอ๋อเรามาดูลักษณะของการแบบก่ออิฐนะคะ จมอะไรมุมมามุมมาอย่าจมนะ <laughs> นี่ค่ะทุกคนอ๋อเรามาดูลักษณะของการแบบก่ออิฐนะคะ จะเป็นก้อนเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของเราในวันนี้จนจบนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ คอยให้กำลังใจสม่ำเสมอค่ะ ใส่น้ำด้วยนะทุกคน ใส่ไปทีละครึ่งนะคะ เพราะว่าคนอ่าคนที่ก่อก่ออิฐนะคะ มีคนเดียวค่ะกำลังใจนะคะ พอปาดแล้วเราก็อ่าทำให้ตรงๆนะคะ ทุกคนปาดปูนออกด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ปาดนะคะ ปูนก็ปาดใหญ่เลยค่ะ ตั้งใจปาดตั้งใจทำนะคะ ทุกคน เห็นไหมเอ่ย ตั้งใจปาดตั้งใจทำนะคะเออช่างยิ้มใหญ่เลยค่ะทุกคน <laughs> ยิ้มสวยไหลออกนะคะ ทุกคนเราก็ต้องตักนะคะ ตักทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ตีให้เสมอกันค่ะ ทุกคนปาดให้เรียบนะคะ เนี่ยไหลออกนะคะ ทุกคนเราก็ต้องตักนะคะ ตักทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ตีให้เสมอกันค่ะ ทุกคน ปาดให้เรียบนะคะ เนี่ยดูซิว่าช่างของเราได้ทำอะไรกันบ้างเอ่ย เรามาชมดูซิ อันนี้จะเป็นการผสมปูนนะคะ จนจบนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ คอยให้กำลังใจสม่ำเสมอปาดใหญ่เลยค่ะ ตั้งใจปาดตั้งใจทำนะคะทุกคน เห็นไหมเอ่ย ตั้งใจปาดตั้งใจทำนะ ไปถึงไหนแล้วนะคะทุกคน นี่ไงคะ ช่างของเราได้ทำงานกันแล้วนะคะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาชมนะคะ ชมงานค่ะ ชมงานดูซิว่าช่างของเรานะคะทำงานวิธีการผสมปูนก่อนนะคะ วิธีการผสมปูนแบบละเอียดละเอียดเลยค่ะ เป็นเนื้อเดียวกันนะคะนะคะ เราก็เริ่มทำห้องน้ำนะคะ แบ่งหน้าที่กันเลยค่ะทุกคน ทำห้องน้ำบ้างนะคะ อ่าก่ออิฐนะคะ แล้วก็ นี่เซ ว่าเขาถนัดอะไรเอ่ย อันแน่ อันแน่ ก้มหน้าก้มตายิ้มนะคะ